วันนี้ก็จะพามาอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ยังอยู่ในเมืองเชียงตุงนะ รัฐฉานประเทศพม่านะครับผม ผมอยู่ตรงเนินดอยนะ เนินดอยแล้วก็ส่องดูวิว แล้วก็ดูแบบรูปบ้าน รูปแบบบ้านเมืองของเขานะครับ บ้านเรือนของเขา ตรงนี้ผมอยู่ที่บนดอยนะฮะ จะเรียกตรงนี้ว่าวัดพระธาตุจอมดอยนะผม จอมดอย ดอยนี่ก็หมายถึงที่สูงนะ ลองซูมดูชุมชนหมู่บ้านของเขา เห็นหลังคาแวบๆ ไกลๆ โน่นนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นเรียกว่าจะอยู่นอกตัวเมืองเชียงตุงนะ แล้วก็เที่ยวไปเรื่อยเปื่อยนะครับผม มาดูตรงนี้แล้วก็ถ่ายทำไอ้สภาพบ้านเรือนบ้านเมืองของเขาให้ชมนะ ตรงนี้เห็นพระธาตุตรงไกลๆ โน่น เรียกว่าพระธาตุเจดีย์อะไรสักอย่าง มีทุ่งนานะ ถ้ามาตอนช่วงหน้าฝนนี่ทุ่งนาเขาจะเขียวนะ ตอนนี้เป็นช่วงเขาเก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยนะ ดูบริเวณไปรอบๆ นะ เป็นเชิงเขาทิวเขาเป็นเนินดอยนะ ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็เรียกว่าพระธาตุจอมดอยนะผม ตั้งอยู่บนดอย ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่งก็ว่าได้นะ ของเมืองเชียงตุง พระธาตุจอมดอย เดี๋ยวจะพาไปชมพระธาตุนะ ตรงนี้มาดูวิวบรรยากาศรอบๆ ไปก่อน สล่าห้าเมืองพาเลาะพาแอ่ว แอ่วไปเรื่อยเปื่อย ครับผม ดูรูปแบบหมู่บ้านของเขาไกลๆ เห็นหลังคาวิบๆ เป็นหลังคาแบบจะมีแตกต่างนะ เป็นสีนี่จะเป็นหลังคาแนวใหม่ กระเบื้องแนวใหม่ แต่ถ้าเป็นแบบกระเบื้องดินขอเนี่ยจะดูดำๆ นะ คลาสสิก แบบบ้านโบราณ ผมเคยถ่ายทำลงหลายครั้ง บ้านโบราณเขา ก็ตรงนี้ที่เห็นพระพุทธรูปตรงนี้ก็ตั้งอยู่บนดอยนะ ตรงนี้เรียกว่าวัดพระธาตุจอมดอยนะ เดี๋ยวจะได้เห็นครับผม ตรงนี้ตรงด้านในนี่จะเป็นพระธาตุนะฮะ แล้วก็เขาสร้างคล้ายๆ ศาลาหรืออะไรคลุมไว้นะผม ไม่ได้เข้าไปข้างใน ผมขึ้นมาตอนไม่มีงาน ไม่มีเทศกาล ไม่มีคนนะ แต่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลนี่คนแน่นเอียดนะ ผมเคยละ เคยมาสองสามครั้งตอนเทศกาลนี่คนแน่นเอียดนะ แต่ตอนนี้ผมมาแบบเงียบๆ นะ จะพาเดินดูรอบๆ ศิลปะก็ออกแนวของชาวไตในรัฐฉาน แล้วก็ผสมผสานระหว่างพม่านะครับผม ตรงนี้เรียกว่าพระธาตุจอมดอยนะชาวเชียงตุงก็เคารพนับถือเหมือนกันนะ แต่ละปีก็จะมีประเพณีนะสักการะพระธาตุเดินขึ้นพระธาตุ จอมดอยนะผมตรงนี้ คนแน่นเอียดนะเคยละ แต่ตรงนี้มาแบบเงียบๆนะ ดูบรรยากาศรอบๆศิลปะสิ่งปลูกสร้างของเขานี่จะเป็นแบบท้องถิ่นพื้นบ้านนะ สังเกตลายศิลปะของเขา ผมไม่ได้เข้าไปถ่ายด้านในนะผมก็เคยไปครั้งสองครั้งเคยไปถ่ายด้านในแต่ตรงนี้วันนี้ไม่ได้เข้าไปนะ เรียกว่าวัดพระธาตุจอมดอย ก็น่าจะห่างจากตัวเมืองเชียงตุงมาเยอะประมาณนะเยอะอยู่เหมือนกัน ก็ พาเดินดูนะศิลปะของเขา อยู่บนตั้งอยู่บนเดินดอยนะ จอมก็ได้หมายถึงว่าแปลว่าที่สูงหรือว่าเนินนะ วัดพระธาตุจอมดอยก็หมายถึงว่าพระธาตุตรงนี้ตั้งอยู่บนเนินดอยหรือว่าที่สูงนะครับผม ตอนผมมานี่ไม่มีคนนะ แต่ผมก็ต้องการเงียบๆเนี่ย แต่ว่าช่วงเทศกาลนี่คนแน่นเอียดผมเคยเจอละ ชนิดที่ว่า คนขึ้นมาสักการะบูชานี่เป็นประเพณีของเขาในคนนี่เยอะแยะมากมายนะ แต่ตอนนี้มาดูแบบเงียบๆนะผมมาถ่ายทำให้ชม ถ่ายไปเรื่อยเปื่อยนะตาม เรียกว่าตามภาษาสล่าห้าเมือง พาเลาะพาแอวนะครับผม ขอบคุณครับผม